Level thirty.
เท่าไหร่
สามสิบ
โอ้เลเวลสามสิบแล้ว
มันจะ เปลี่ยนเร็วมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อมันจะรันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มแย้มนะคะจะมาเล่นป๊อปอิทไฟฟ้าอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอันเดิมอะของเราเป็นน้องหมีกับนักบินนะคะแต่ตอนนี้หนูแย้มเป็นน้องหมีสีอะไรคะเนี่ย
เปิดแล้วนะคะ สีม่วง
ว้าวน่ารักมาก น่ารักมากๆเลย
อยากลองเล่นดูจัง
โหแต่ใส่ถ่านก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ถ่านอ่ะให้หนูแย้มไปใส่ถ่านก่อน
ของยิ้มเป็นเป็ดนะคะ
น่ารักก็ไก่ล้านตัวเลย
ทำไมต้องกดมันแปลกๆอ่ะ
น่ารักมาก
ความรู้สึกตอนกดมันแปลกอ่ะ
โอ้เวอร์ชันนี้นะคะเป็นเวอร์ชันที่กดง่ายแล้วไม่ต้องแบบกดลงลึกๆแล้ว
อ๋อมัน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 ไม่มันมันไม่ลึก
เนาะราคานะทุกคนดูดูหน่อย ตอนตอนอันแรกของเราอ่ะของหนูยิ้มหนูแย้มอะค่ะมันมันไม่ลึกอันนี้ก็กดได้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราใส่ถ่านกันก่อนนะคะ เราใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้นี่คือชัดๆเลยนะคะรูปน้องเป็ดของหนูยิ้มค่ะมีรอยเท้าน้องหมา
ทำไม ทำไมมันไม่เป็นรอยเท้าน้องเป็ดน่ะ
โอ้สีสวยมากเลยนะคะของหนูแย้มก็น่ารักมากเป็นสีม่วงค่ะข้างหลังก็ยังมีตัวดันนี่เหมือนกันนะคะ
เล่นเลยนะคะ
ใครจะโชว์ก่อนคะ
แย้ม
โอเคค่ะ มา
Welcome to the puzzle game.
โอ้โห
อ่า
โอ้โห ว้าวหนูแย้มกดง่ายไหมคะ เวอร์ชันนี้กดง่าย
แค่กดแบบบนๆก็ได้แล้ว
เออกดแค่แตะแตะแตะก็ได้ละ ให้ปุ่มมันตกลงไป
มันยากอะยังไม่ถนัดเลยอะ
ไม่ถนัดตรงปุ่มไหนคะ เย้
Level two.
ขอเปลี่ยนหมวก
Memorize mode.
โอ้ยมาเรามาดูน้องเป็ดของหนูยิ้มบ้างค่ะ
Welcome to the puzzle game.
เอาละนะ ไป โอ้ยมันเห็นไม่ค่อยชัดหรือเปล่าลูกหนูยิ้ม เพราะมันเป็นปุ่มสีส้มด้วยเนาะ ไฟก็เป็นสีส้มไง
Level two.
อ้าวเลเวลสองละ เฮ้ยเห็นอยู่นะมันก็จะแบบ เด่นออกมา อุ้ยมีเห็นเห็น ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ อ่า ถ้าข้างนอกอะค่ะ เห็นชัดเลย เอาแล้ว
Level three.
ยังเล่นอันเก่านะคะ
อ้าว หนูย้ำกลับไปเล่นอันเก่าเหรอคะ
Up. The final score is sixty.
แต่แม่ปุ๋ยว่า อันใหม่เนี้ย
แต่มันก็ง่ายนะ
กดง่าย ง่ายจริง อ้าว <laughs> สุดท้ายก็กลับมาเล่นอันใหม่ อ่ะ ไป
To the puzzle game.
อ่ะ ไป
ถ้ามันเป็นโหมดนี้มันมือมันจะชอบไปโดนอันที่มันไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าแค่มันแตะมันก็ล้มลงไปแล้วอ่ะ
เออ ด้วยความที่เขาปรับใหม่ให้กดง่ายขึ้นไงคะ ถ้าเรามือไปโดน อันที่เราไม่อยากกดอ่ะ มันก็จะไปเลยใช่ค่ะ
นิดเดียวก็ไม่ได้
นิดเดียวก็จะไปเลย มีหลายเลเวลเหรอคะ เดี๋ยวให้หนูยิ้ม ให้หนูแย้มมาแนะนำดีกว่า ปุ่มกดที่หนึ่งเลยค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองเล่นแล้วเป็นมือใหม่อะค่ะ บางครั้งน้องอาจจะไม่รู้ว่าปุ่มแรกค่ะ มีไว้กดทำอะไร ตรงเนี้ยค่ะ
Memorize mode.
เป็นเปลี่ยนโหมดค่ะ
เปลี่ยนโหมดมีกี่โหมดคะ
Score mode.
หนูยิ้มเงียบๆก่อนนะคะ
Multiplayer mode.
ลูก
Level mode.
สี่โหมดค่ะ
Three.
โหมดแบบเมื่อกี้ที่แอมเล่นแบบแข่งอะค่ะ
มีโหมดอะไรบ้าง
แข่งกับตัวเอง
อ่า
โหมดจำ ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้
Memorize mode.
อ่ะ อันนี้คือโหมดอะไรคะ
โหมดจำ
อ่ะ โหมดจำ อ๋อ ต้องจำ ต้องจำไฟที่ขึ้นมาว่าออกตรงไหน เราต้องไปกดให้ตรง
Score mode.
อันนี้
Scoring mode คืออย่างนี้ค่ะ
Player mode.
จะให้เรากดทั้งหมดเลย แล้วมันจะให้เรา scroll อะค่ะ
โอ้กดทั้งหมดเลย ต้องให้ทันเวลาใช่ไหมคะเนี่ย
ยิ่งเยอะก็ยิ่งได้คะแนนเยอะ เต็มเยอะสุดร้อยหนึ่งค่ะยังอันเก่ายังได้ร้อยหนึ่ง
โอ้
อันนี้ยังได้เจ็ดสิบ
เก่งมากเลยอ่ะ เล่นจนนิ้วล็อกเลยนะ <laughs> โอ้ คือโหมดนี้ค่ะ เราต้องกดให้ให้หมดทุกปุ่มนะคะ แล้วก็ดัน ดันข้างหลังขึ้นมา
กดมั่วไม่ได้นะคะ จะต้องกดอันที่มันมีไฟขึ้น
ใช่กดตามไฟเนาะ อ๋ออ่ะ โหมดต่อไปโหมดสุดท้าย
โหมดต่อไป เล่นกันสองคนค่ะ ซื้ออันเดียวก็เล่นกันสองคนได้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้คนเล่น
อ๋อ อ่ะ แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ย ได้ไหม
กดด้วยสิไอ้ปุ๋ยต้องกดข้างหลังด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเล่นให้ดูแยมเล่นเองแล้วกันนะคะ
มี ได้ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนให้อีกคนหนึ่งเล่น
อ่ะเปลี่ยนให้อีกคนหนึ่งค่ะ อีกคนหนึ่งไป อ่า อีกคนหนึ่งไป
ยังไม่ชอบโหมดนี้ยังชอบโหมดนี้
ของยิ้มเลเวลอะไรแล้ว
สิบ
ผ่านไหม
Level three. Level twenty-six.
ยี่สิบหกแล้วค่ะ
อันนี้ก็แค่แตะๆเฉยๆนะคะ
อยู่เลเวลที่ยี่สิบหกแล้ว
ลงง่ายมาก
Level thirty.
เท่าไหร่
สามสิบ
โอ้เลเวลสามสิบแล้ว เอ๊มาอธิบายกันนะคะ ปุ่มของหนูยิ้มมีอะไรบ้าง ปุ่มน่ารักมาก
ปุ่มนี้คือปุ่มเลือกโหมด
ค่ะ
Memorize mode.
อะไรคะ
อันนี้คือปุ่มความจำ
อ่ะ ปุ่มความ จำ
Score mode.
Scoring mode คือปุ่มเก็บคะแนน
อ่า
Multiplayer mode.
อันนี้คือปุ่มส่งต่อ
อ๋อ เล่นสองคนค่ะ แล้วก็
อันนี้คือปุ่มปิดเปิด
ค่ะ ตรงกลางปุ่มปิดเปิดเหมือนของหนูแย้มเลย แล้วสุดท้ายคือปุ่ม
อันนี้เร่งเสียงค่ะ
อ่า เราเล่นเสียงเบาเสียง
ปุ่มน่ารักมาก
โอ้ยังหายเลย เจ๋ง อันนี้เล่นโหมดอะไรอยู่คะ
โหมดสองคน
โหมดสองคน อ่ะ เดี๋ยวดู
ง่ายมาก
<laughs> โหมดสองคนเล่นง่ายมาก เออเรานอน เรานอน เรานอนแบบนี้ก็ได้นี่
เพราะมันไม่ต้องกดแรงไง
Level three.
เอาแล้ว โอ้หนูแย้มบ้างแย้มได้ไหม ดันลงเลยหนูแย้ม กดกดจะดันลงเลย
Level fourteen.
โหมดที่สามมันสนุก โหมดที่แม่ปุ๋ยไม่เคยพิชิตได้
เอาแล้วนะ
โหมดนี้ ในอันเก่าแม่ปุ๋ยไม่เคยพิชิตโหมดนี้ได้
เจ๋ง
ถ้ากดบนบนไม่ต้องกดไปลึกค่ะ น่ารักชอบมากเลยอ่ะ
ชอบมากเลยใช่ไหมเป็ดน่ารักเนาะ น้องหมีก็น่ารักนะสีม่วงเนี่ย
Level four.
เอานะ อันนี้โหมดอะไรคะเนี่ย
To the puzzle game.
เหมือนโหมดแย้มเลยค่ะ อันแรกอ่ะ
เหรอ เอานะ โอ้ยปุ่มของหนูยิ้มกดง่ายมาก
โอ้
Level two.
เอานะ นึกว่าจะไม่ทัน อ้าว โอ้ไม่ทัน
อืม
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะให้สองคนสลับของกันเล่นนะคะ อ่าลองดูเดี๋ยวรีวิวหน่อยนะเป็นยังไง
To the puzzle game.
เอาแล้ว เดี๋ยวให้เขาลองเล่นดูก่อนนะคะ แม่ปุ๋ยอะลองเล่นทั้งสองอันแม่ปุ๋ยมีความรู้สึกว่าเป็ดอะกดง่าย
ใช่
เวลาเรากดแล้วแล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆจะต้องดันข้างหลังนะคะเพื่อที่จะดันปุ่มป๊อปอิทขึ้นมานะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมตอนเนี้ย
แล้วมันก็จะไปแล้วถ้าเรา
ยังกดลงไปอยู่นะแล้วพอดัน ดันปุ๊บมันจะขึ้นมานะคะ
แล้วอย่างถ้าเรากดข้างหลังอ่ะมันจะ เปลี่ยนเร็วมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อมันจะรันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ถ้าเราไม่กดปุ่มข้างหลังมันก็ไม่รัน
อ๋อ
Multiplayer mode.
เอานะ อ่ะ ของหนูแย้มนะคะนี่ มา เอา ยิ้มอย่าวางดิ
เอามือไว้ข้าง
ยิ้มยาววางคือให้แม่ปุ๋ยเลย ยิ้มเริ่มกดข้างหลังน้องหมีเอานะ เอานะ เอาแล้ว ยิ้ม มันเริ่มเร็ว เอาแล้ว ตื่นเต้นยิ้ม ยิ้มอย่าลืมกดข้างหลังให้ปุ๋ยด้วยนะ เอาละ ยิ้มเร็วมาก กดผิดหรือว่ากดไม่ทันคะ
เกิดผิด
โอ้ สำหรับของเล่นป๊อปอิทไฟฟ้านี้นะคะใครอยากได้นะคะสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์นะคะใต้คลิปนี้นะคะจะไปโผล่ช่อง TikTok ของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็ไปกดไปกดสั่งซื้อที่ตะกร้าช่อง TikTok ของหนูยิ้มหนูแย้มได้นะคะมีหลายลายให้เลือกเลยสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย